วิธีทำหมูทอดให้ได้สีสวยๆกรอบนอกนุ่มในรสชาติกลมกล่อมทานน้ำพริกหนุ่มแนะนำให้ลองบอกเลยว่าอร่อยสุดๆครับเรามาเริ่มที่หมักหมูกันก่อนเลยครับ กระเทียมตำละเอียดเกลือป่นครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรสพริกไทยป่นครับ น้ำเปล่าสัก2ช้อนคนให้ส่วนผสมเข้ากันครับ สันคอหมูในวันนี้ผมหั่นเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้เลยนะครับเหมือนกับที่เราทำสเต็กนะครับ เสร็จแล้วก็นวดคลุกเคล้า ให้เรานวดจนน้ำแห้งนะครับจนน้ำเครื่องปรุงแห้ง เสร็จแล้วเราก็จะแลบไปแช่ตู้เย็นนะครับ แช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะครับอย่างน้อยสัก20นาทีครับวันนี้นี่ผมจะคลุกแป้งแห้งนะครับ แค่บางๆนะครับ คลุกแล้วก็สะบัดสะบัดนะครับ ใช้ไฟกลางๆในการทอดนะครับพอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่หมูครับ ทอดมาได้สักพักก็กลับด้านมันสักหน่อยครับ นี่ครับทอดจนสุกเหลืองอย่างเงี้ยครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับเราจะทานกับน้ำพริกหนุ่มนะครับ